ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ขอหอม อี พี ที่สามสิบแล้วค่ะ เฮ้ สำหรับเทียนนะ สามสิบ คือเลขสวย เพราะเป็นเลขวันเกิดเทียนเอง โอเค วันนี้นะคะ เราแต่งตัวมาในธีม ธีม เป็นไม้ เออ ทำตัวเสมือนเราเป็นเปลือกไม้ เป็นไม้ แต่เราจะมารีวิวน้ำหอมที่มีความเป็นใบค่ะทุกคน <laughs> ก็คือเล่นทำไม เล่นทำไมก่อน เออ เราไปรีวิวน้ำหอมที่มีความเป็นสีเขียวๆ เหมือนใบไม้อะไรแบบนี้นะคะ โอเค วันนี้นะคะเทียนจะพาไปพบกับน้ำหอมแบรนด์ Mith นั่นเองค่ะ เทียนรีวิวให้เขาค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ามีอยู่หลายกลิ่นมากๆนะคะ หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาน่ารัก แล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะคะ วันนี้ พอดีเทียนได้น้ำหอมมาแล้วมันชนกับกลิ่นที่เทียนมีพอดีก็คือเป็นเฮ้ยน้ำหอมสายเขียวเหมือนกันว่ะอะไรเงี้ยเออเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าเขียวแบบไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยอ่ะมาเลยเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเป็นตัวที่ออกมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็เทียนก็ได้ซื้อมาเก็บไว้เลยเพราะว่าเราอ่ะมันเป็นคนชอบความเขียวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะแบบเป็นการแต่งตัวหรือว่าจะเป็นตุ้มหูจะเป็นแหวนในวันนี้นะคะ หรือจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ห้องนงห้องนอนอะไรเงี้ยเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยอ่ะเราก็เลยได้ตัวนี้มาจ้า ตัวนี้คือ Into the Forest ค่ะ เอาจริงๆนะแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าตัวเองน่าจะชอบแล้วก็น่าจะแบบเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยแต่ตอนที่เทียนไปเห็นแบบคนมารีวิวอ่ะเออรู้สึกว่าแบบบางคนเขาจะคาดหวังให้มันเป็นความแบบความป่าป่าความแบบป่าดงดิบดิบดิบอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเขาก็บอกว่ามันเป็น feel แบบไม่ใช่ feel นั้นนะทุกคนมันเป็น feel แบบป่าในกรุงเออตอนแรก ป่าในกรุงกลิ่นเป็นยังไงวะไม่เข้าใจใช่ป่ะเออพอไปลองแล้วก็อ๋อโอเค get มันคือ feel ป่าในกรุงจริงๆอ่ะเราฉีดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ข้างนี้เนาะเป็น Into the Forest อืม คือเปิดมาปุ๊บก็เป็นได้เปิดมาปุ๊บก็เป็นกลิ่นแบบใบเขียวใบหญ้าสำหรับโนสำหรับจมูกเทียนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเทียนจะมาบอกว่าโน้ตเขามีประมาณไหนนะคะ เทียนไม่ได้จำโน้ตมาเป๊ะๆนะ แต่ว่าแบบอันนี้ดมจากแบบ ดมจากแรกดมอ่ะเทียนรู้สึกว่ามัน มันคือใบไม้เลยอ่ะทุกคน แต่ในความเป็นใบไม้มันมีความเป็นมิ้นมิ้นยังบอกไม่ถูกมันมีความเป็นแบบ ไม้ใบไม้นะ แต่ว่ามันเป็นใบไม้ที่แบบ มีความเย็นเย็นมิ้นมิ้น มีความสะอาดอยู่ในอยู่ในกลิ่นนะทุกคน พอมันมีความสะอาดมากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอไอใบไม้เนี่ยมันอยู่ในกรุง มันไม่ใช่เป็นความเขียวที่มีความดิบชื้นนะคะเออตัวนี้นะได้อ่าคนปรุงนะคะเป็นแบบระดับโลกเลยนั่นก็คือท่านนี้ค่ะเทียนไม่กล้าอ่านชื่อเดี๋ยวอ่านผิดนะคะโชว์รูปให้ดูพร้อมกับโน้ตด้วยนะคะ <laughs> ตัวนี้เขาบอกว่ามันเปิดมาด้วยแบบเป็นเกรฟฟรุตเนาะแล้วก็เป็น petitgrain นะคะแล้วก็ตัวที่มันเป็น floral ของกลิ่นนี้ก็จะมีเป็น rose แล้วก็แมกโนเลียเนาะส่วนแบบกลิ่นปิดของเขามันจะเป็น feel แบบกลิ่นไม้ๆอ่ะเป็น woody เป็น patchouli แล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์อย่างที่เทียนบอกนะคะที่อาจจะไม่ได้พูดโน้ตทั้งหมดนะแต่เอาตามที่เทียนรู้สึกเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบกลิ่นแบบ คือกลิ่นเนี้ย มันเป็นกลิ่นที่เขียวและสะอาด อืม มันเป็นเขียวที่ เขียวแบบทันสมัยอ่ะ บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูก แต่ว่ามันเป็นเขียวแบบเขียวแบบทันสมัย เขียวที่แบบไม่ได้อยู่ในแบบอยู่ในป่าซะทีเดียวอะไรเงี้ย อืม เรียกว่าน้ำหอมกลิ่นป่าในกรุงอะคือถูกต้องเลย คือมันเป็นป่าของคนเมืองอ่ะ เป็น feel แบบว่า สวนสาธารณะที่ใหญ่ๆโตๆอะไรแบบนี้ อันนี้คือตามความรู้สึกเทียนนะ แล้วเทียนรู้สึกว่าทำให้กลิ่นเนี้ยมันใช้งานง่ายกับการทำงานในเมือง หรือแบบการที่เราแบบว่า เข้าไปทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบว่าใช้ในใช้งานได้ แล้วก็ความติดทนอะติดทนค่อนข้างดีเลย ติดทนค่อนข้างมาก แล้วก็การกระจายตัวก็ดีมากด้วย เราฉีดคนอื่นได้กลิ่น คนอื่นฉีดเราได้กลิ่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยู่กับเราแบบทั้งวัน ใช้งานง่าย คิดอะไรไม่ออกก็ใช้ได้ เป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าสะอาดสดชื่นผ่อนคลายได้ดีมากๆนะคะ อยู่ไปสักพักอะ ความเขียวก็จะแบบค่อยๆถอยตัวลงมานิดหน่อย มันจะมีความแบบเย็นๆของกลิ่น แล้วก็มีความเป็น woody เข้ามาแทรกค่ะ ส่วนตัว floral เทียนอาจจะจับได้ไม่ได้เป็นแบบเป็นเนื้อเป็นหนังมากนัก แต่ว่า ก็ ก็มีน่าจะมี floral อยู่ในกลิ่นเนาะ แต่ที่โดดเด่นอะเทียนว่าเทียนมองว่าเป็นเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเขียวกลิ่นมิ้นท์กลิ่นกลิ่นไม้อ่าประมาณนี้ กลิ่นนี้ใช้ง่ายใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แต่ว่าเทียนก็มองว่าอ่าผู้หญิงใช้ก็จะมีความ ความเข้ากันได้ดีพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ชายใช้ก็ใช้ได้กลิ่นนี้นะ ไม่จำกัดเพศเลย อืมเป็นกลิ่นหอมเขียวสะอาดสุภาพ ในเมืองอย่างนี้ เออแต่ตามความรู้สึก อุ้ยขอโทษ ตามความรู้สึกเทียนนะคะ ก็ถ้าใครชอบน้ำหอมสายเขียว หรือเก็บกลิ่นประมาณนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ใช้ง่ายๆ beginner ก็ใช้ได้นะกลิ่นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองลองใช้ดูเนาะ บางคนอาจจะไม่ชอบความเขียวก็ได้ อ่ะ ลองดู ลองไป test ที่เคาน์เตอร์ดูค่ะ พนักงานใจดี อืม โอเคสำหรับ Into the Forest นะคะ ประมาณนี้เนาะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ ก็ลองไปดูได้นะคะ โอเค กลิ่นต่อมานะคะ ตอนแรกอะ เทียนอะอยากได้กลิ่นนี้มาก <laughs> แต่เดี๋ยวเราฟังท้ายคลิปดีกว่า ว่า เอ้ย มันมายังไงนะคะ อ่าโอเค ตัวนี้เลยตัวใหม่ล่าสุดจากบ้าน Mith ค่ะ Jade Petals ค่ะ โอ้ สีเขียวอีกแล้ว สีโปรด แค่เห็นแบบไอดีดีแค่เห็นว่าแบบเขาออกน้ำหอมโทนสีเขียวมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ฉันต้องชอบแน่เลย แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ รู้สึกว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะได้ sample ไปเนาะ ก่อนที่ตัวน้ำหอมตัวนี้จะออกอะ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันหอมมากหอมมากหอมมาก แต่โดยส่วนตัวเราเรายังไม่ได้ดมเนาะเราก็เลยแบบเฮ้ยหอมหอมมากเลยเหรออะไรเงี้ยหรืออยากดมจังเลยอะไรเงี้ย แล้วพอดีช่วงที่ผ่านมาเทียนมีโอกาสได้ไปที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ แล้วก็เลยแบบไป test วันนั้นจริงๆจะไปซื้อของอย่างอื่น โดยที่เราก็ตั้ง budget เอาไว้แล้วใช่ปะแล้วเราก็เผื่อ budget นิดนึงเพื่อเอาไปซื้อน้ำหอมทุกคน แล้วคือเราก็ไป test แล้วแล้วก็หอมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อนะขอไปซื้อของที่ตั้งใจปรากฏว่าแบบของที่ตั้งใจจะซื้อเกิน budget ไปหลายเติบมากจนแบบว่าขากลับ ฉันไม่มีลมจะทำอะไรจะซื้ออะไรต่อแล้วก็เลยกลับบ้านไปเลยแต่จริงๆแล้วก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อนะอะไรเงี้ยตั้งใจไว้แล้วว่าหอมจังอยากกลับมาซื้ออะไรเงี้ยเออแต่ตอนกลับก็คือแบบโอ้ปวดหัวอ่าโอเค ปุ๊บ อ่ะก็กลับบ้านมาแล้วก็ปรากฏว่าเราได้ตัวนี้มาอ่ะเดี๋ยวมาเล่านี่ก็เล่าไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Mith ค่ะ Jade Petals นะคะกลิ่นจะเป็นยังไงนั้นมา เขียวนี้เขียวไหนเออมา เฮ้ย กลิ่นนี้หอมมากเลยอะทุกคน อ่ะ อ่ะตัวนี้นะคะอ่า ได้คนปรุงระดับโลกอีกแล้วนะคะนั่นคือท่านนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยว See Tian จะใส่โน้ตเอาไว้ให้ด้วยเนาะ กลิ่นนี้เป็นเขียวอีกอีกแบบหนึ่งเป็นเขียวกับ floral อ่ากลิ่นเมื่อกี้ See Tian ยังแบบว่าดมดมแล้วอาจจะยังนึกนึกไม่ออกว่า floral มีตัวไหนบ้างถ้าไม่ได้ไปอ่านโน้ตเนาะ แต่ตัวนี้มันมีความความหวาน ตอนแรกเปิดแต่สักพักมันจะแวบหายไปเลยนะความหวานอะ มันจะกลายเป็นความนวลนวลอ่า ตอนเปิดอะมันจะมีความเป็นแบบ เป็น floral แล้วก็มีความเป็นแบบพวกพีชหรือว่าเป็นพวกแพร freesia freesia อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพวก floral ที่ในโน้ตเขาจะบอกมี Lily of the Valley อะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กลิ่นนี้มีกลิ่นแมกโนเลียเหมือนกลิ่นเมื่อกี้เลยนะคะมีแมกโนเลียด้วยในกลิ่นนี้นะคะ ตอนปิดท้ายก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นพวก musk creamy musk อะไรอย่างงี้ใช่ไหม กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ นุ่มนวลเขียวแบบเขียวแบบใบไม้ใบหญ้านิดหน่อยแต่ว่าจะเป็นเขียวแบบ floral floral เหมือนถือดอกไม้มาแต่ว่าดอกไม้เนี้ยก็มีแบบใบข้างล่างอ่าให้คุณนึกถึงสมมติคุณถือดอกกุหลาบสีขาวมาแต่แบบมันยังมีก้านมีใบอยู่ เป็นแบบนั้น แล้วก็กลิ่นมีความแบบ มีความนวลนวลหวานหวานคือตอนเปิดมันจะมีความแบบหวานหวานคือในนี้มันจะมีกลิ่น fruity ด้วยเนาะมันจะเป็นพีชกับแพรซึ่งพีชกับแพรเนี่ยในความอ๋อมี blackcurrant ด้วย คือมันไม่ใช่เป็น fruity ที่เปรี้ยวอะแต่เป็น fruity ที่ออกแบบออกหวานนึกออกปะเออ อืมแล้วก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เบา นุ่มๆเบาๆต้องยอมรับนะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบว่าเบาๆลอยๆนะเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบฟู่ฟ้าอย่างตัว Into the Forest เนี่ยก็ยังมีความแบบฟู่ฟ้าบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้เขาจะเป็นความแบบเบาๆลอยๆใครที่ชอบน้ำหอมที่แบบไม่ได้แบบตะโกนอะอาจจะชอบกลิ่นนี้นะเป็นกลิ่นแบบเบาๆใช้งานง่าย ตอนเปิดก็คือแบบประทับใจเลย เชื่อเถอะว่าแบบใครที่ได้ลองอ่ะแบบแป๊บวุบเดียวก็ชอบแล้ว มันเป็นน้ำหอมที่ชอบกันได้ง่ายๆ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่สุภาพ เป็นน้ำหอมที่ไม่ตะโกนนะคะ ในส่วนของความติดทน Tian มองว่ามาอยู่ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงอะค่ะ แต่ว่ามันก็เติมได้เรื่อยๆ นอกจากเนื่องจากว่ากลิ่นมันไม่ฉุน Tian เอาไปให้หลายๆคนลอง Tian ก็ได้ลองมาสักประมาณ สี่ห้า วันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ Tian รู้สึกว่ามันเติมได้เรื่อยๆนะคะ เวลา Tian ฉีดอะอุ้ยหลายสเปรย์อยู่นะ เกือบสิบได้ แล้วก็แบบว่าอาจจะฉีดแบบกลางวันฉีดทีเย็นฉีดทีแบบเนี้ยเออ แต่เป็นน้ำหอมที่คนที่แบบเริ่มใช้น้ำหอมอ่ะก็น่าจะชอบ หรือใครที่ชอบใช้น้ำหอมแบบกลิ่นเบาๆ ไม่ชอบให้มันแบบว่า ใครมาได้กลิ่นมากมายนักหรือตะโกนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้ง่าย ใช้งานง่าย แล้วก็เป็นความแบบ ถ้า Tian อาจจะนึกถึงแบบเหมือนเราตื่นเช้ามาแล้วแบบเออแบบ เห็นดอกไม้เห็นแบบตื่นเช้ามาด้วยชุดนอนสีขาว แล้วก็เดินไปในสวนอะไรเงี้ย ตอนเช้าๆอะไรเงี้ย บางที Tian ก็อยู่บ้าน Tian ก็ฉีด เออ อะไรประมาณนี้เป็นน้ำหอมแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ไม่ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ อืม ถ้าหากว่าใครชอบก็ตัวนี้เลย หรือว่าใช้ในวันที่แบบเราต้องไปอัดอยู่กับคนเยอะๆ แล้วเรากังวลว่าแบบคนอื่นเขาจะฉุนน้ำหอมเราไหมอะไรเงี้ย ใช้น้ำหอมประเภทนี้ก็ได้ค่ะ ถือว่าเป็นน้ำหอมสุภาพ Tian จะจัดให้น้ำหอมตัวนี้อยู่ในโซนใกล้ๆกับพวกแบบอ่า Water Lily Pond หรือไม่ก็แบบ ตัว River Flow in You กลิ่นพวกนี้จะเป็นกลิ่นแบบสุภาพสุภาพกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองไปตอนนี้ก็ลองน่าจะมีคนแบบไปดมกันอยู่เยอะนะกลิ่นนี้นะคะ เป็นอีกเขียวหนึ่งที่มีความเป็นแบบสีแบบเนี้ยเขียวแบบเขียวอ่อนๆเขียวแบบเขียวแบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความติดทนก็อาจจะไม่ได้มากนัก แต่ว่าสามารถเติมได้เรื่อยๆนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับสองตัวนี้นะ ใครความแตกต่างก็คือใครที่ชอบแบบความเป็นแบบเขียวใบไม้ เขียวใบหญ้าอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ยังชอบความที่มันมีความ modern ของกลิ่นอยู่อะแล้วก็ชอบแบบเออเอาตัวเดียวแบบใช้งานแบบไปเลยอะไรเงี้ย ได้กลิ่นแบบฟุ้งๆ คนแบบได้กลิ่นเยอะๆ ก็ Into the Forest นะคะ ใครที่ชอบความเขียวที่เป็นออกแนว floral หน่อย ให้มันมีความหวานขึ้นมาหน่อย ความนวลขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องเขียวมาก ไม่ต้องเขียวป่า แล้วก็ชอบน้ำหอมที่มันแบบว่า ไม่ต้องตะโกนมากนักอะไรเงี้ย แต่ยังชอบความเป็นธรรมชาติ ความเป็น green floral อะไรเงี้ยอยู่อะก็ลองดมตัวนี้นะคะ ตัวที่เพิ่งออกใหม่เลย Jade Petals นะคะ โอเค เดี๋ยวที่จะพูดถึงน้ำหอมที่มีความเขียวอีกแบบหนึ่งอ่ะ ก็คือถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ Tian พูดถึงน้ำหอมของ Souvenir Perfume อะค่ะ ก็จะมีน้ำหอมอีกเขียวหนึ่งเป็น Morning Green Grass นั่นก็จะเป็นอีกเขียวหนึ่งน่ะนึกออกป่ะมันจะเป็นเขียวแบบอันนั้นก็จะเป็นเขียวแบบโหเป็นหญ้าเป็น green grass อะไรเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมเขียวเนี่ยมันมีหลายมันมีหลายโทนนะ เหมือนเสื้อสีเสื้อเหมือนกัน มันมีหลายโทนนะคะ ก็ไปเลือกกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนเมื่อกี้ที่เรียนเล่าค้างไว้เกี่ยวกับตัว Jade Petals นะ ก็คือ พอเทียนกลับบ้านมาความจริงอ่ะมีมีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอดู อี พี ไหนสักพี อี พี นึงนะที่มีแบรนด์ติดต่อว่าเออเดี๋ยวจะส่งน้ำหอมมาให้อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจว่าเออวันนั้นเคอรี่โทรมาก็เข้าใจว่าเออน้ำหอมอันนั้นหรือเปล่าที่เขาติดต่อเรามาแต่จริงๆเขาบอกให้เรารอตั้งประมาณเจ็ดวันอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมมันไวจังเราก็คิดแบบนั้นใช่ปะเราก็แบบเออเราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปดมน้ำหอมอันนั้นก่อนพอกลับมาบ้านปุ๊บเห็นกล่องพัสดุแล้วก็ไม่ได้พลิกดูค่ะทุกคนไม่ได้พลิกดูว่าแบบมันเป็นชื่อเราใครส่งมาอะไรเงี้ยค่อยๆบรรจงแกะแล้วก็แกะไปแกะมาอ้าวไม่ใช่แบรนด์ที่บอกว่าจะส่งมาแต่เป็นแบรนด์ Mith ทุกคนเป็นตัวนี้ที่เราเพิ่งไปดมมาแล้วเราก็แบบไม่ได้ซื้อแล้วกลับมาเจอแบบก็รู้สึกว่าวู้ดีใจมากอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณแบรนด์มากๆเลยนะคะที่แบบส่งตัวตัวนี้มาให้คืออยากได้อยู่แล้ว ในวันเดียวกันอ่ะมันมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับ กับพี่เทียนมึนๆตอนออกจากห้างมาแล้วก็กลับมาเจอขวดนี้ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นแบบความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์ด้วยค่ะที่ได้ส่งขวดนี้มานะคะยังไงถ้าหากว่าใครชอบเขียวไหนเมื่อกี้นี้ก็ลองไปดมที่เคาน์เตอร์ได้นะคะก็ยังไงวันนี้เทียนต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ฝากน้ำหอมของตัวนี้ไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ